คือต้องบอกว่าโบอาจจะอยู่ในหมู่บ้านบ้านอยู่ในหมู่บ้านแล้วคราวนี้ก็จะไปสนิทกับรุ่นพี่
อืม ครับ อืม
ที่สมัยก่อนในยุคเก้าสิบเขาดังมาก
อุ้ย
ก็เลยแบบไปคลุกคลีกับบ้านเขาแล้วคราวนี้บ้านเนี่ยเขาจะแบบเมืองนอกหัวนอกหัวนอกหน่อยเรียน
ครับ อืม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 
อ่า
นานาชาติเขาก็จะมีสีที่เป็นสีสัก
อืมอืม
สีดำมาแล้วเขาก็ไม่รู้คิดอะไรกันเขาก็บอกว่าเนี่ยเราจะต้องมาแบบเป็นพี่น้องกันนะ
อืม
อืม
เรามาสัก
ร่วมสาบานนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เหมือนกรีดเหมือนกรีดเลือดแต่อันนี้
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช้สักแล้วเด็กอายุสิบสองหาสีสักมาจากไหน
ไม่พี่ๆเขาหาไง
อ๋อ
หมึกจีนหรือเปล่า
พี่พี่
อ๋อ
พี่พี่เขาหามา
คือ เราสิบสองแต่ว่าพี่เขาหามาให้เราอีกทีหนึ่ง
ใช่
อ๋อ
จำได้เลยแบบว่าโมนาพี่โมนาบอกว่า
อืม อืม
เอ้ยแบบดูไม่ทำไม่ได้เพราะว่าแบบเหมือนกับเป็นแบบ
อืม
เป็นแก๊งนะ
เราแก๊งเดียวกันนะ
เออเออ
อ่า
เราก็โอเคเลยพี่พี่บอก เราก็อ้าวทำยังไงเข็มร่วมสาบานลนไฟจุ่มสีแล้วก็จิ้มเป็นเล็ก
อ๋อ
ตอนนั้นเราใช้เข็มอะไรพี่โบมันเป็นเข็ม
ๆๆเข็มแบบเข็ม
เข็มเย็บ
เข็มเย็บ
เย็บผ้า
เข็ม
ผ้า
เข็มหมุนเงี้ยเหรอ
เข็มเย็บผ้าเข็ม
จริงเปล่า
เข็ม
บ้าบอ
ยิ่งกว่าบ้าบอเข็มร่วมสาบานไม่เปลี่ยนเข็ม
แอลกอฮอล์ไม่ใช้
โอ้ย อ้าวแอลกอฮอล์ใช้
อ๋ออ๋อใช้แต่ไม่เปลี่ยนเข็ม
อ๋อโอเคยังพอมีการฆ่าเชื้ออยู่บ้างนะฮะ
ใช่
ก็คือเป็นเข็มอันนั้น
เออ
ใช่แล้วก็จิ้มเป็นจุดจุดดำๆ
อืม
ค่ะ
อืม
อ่ะคนหนึ่งก็จะเป็นรูปหนูตัวเล็กๆคนหนึ่งก็เป็นรูปดาว
อ่าฮะ อืมอืม
อ๋อ
ของเราโปะเชะด้วยแบบเป็นคนน่ารักเลยเป็นรูปหัวใจ
อ่าใส่ใส่ อ๋อได้รูปหัว
อ่า
โอ้หัวใจอันประมาณเนี่ยเซแบบเซนหนึ่ง
ใจมา เล็กๆเลย
เล็
อือ
กๆ
เล็กๆไอ้
หือ
ตรงไหนคะตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้
เจ็บไหม
ถ้าถามว่าเจ็บไหมมันมันไม่เจ็บหรอกเพราะว่ามันทีละจึกอะ
อืม อืม
มัน
อ่า
อ๋อมันจิ้มเข้าไปจิ๊กจิ๊ก
มันมันไม่ได้เหมือนแบบเครื่องสักที่แบบ
อืม
ต่อเนื่องอะไรเงี้ย
ที่ต้อง
เออ
มีการถูไถอะไรไม่มี
อ่าอันนี้คือบางๆแล้วเขาคงผิวๆเขาก็ไม่
จิ้ม
ค่ะ
ได้สักให้มันติดยึดนานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
อืม อืมอืม
เล่นๆกัน
จึ๊กจึ๊กเออ
คือไม่คิดอะไรเลยอ่ะทุกคนก็
ค่ะ
อ่าฮะ
มีรอยอยู่ที่ตัวเองกันแต่เขาก็โตกันแล้วไง
อืม
อันนี้สิบสอง
ครับ
พอสิบสี่ว่าไงล่ะมันยืด
เอ๊ะเขาส่วนสูง
ส่วนสูงมันเริ่มขยายตัวเออ
คือ คือจากที่เราแบบว่าสูงประมาณร้อยห้าสิบ
ครับ
เราค่อยสูงประมาณร้อยหกสิบ
อ่าฮะ
อืม
มันยืดนะ
มันยืด
เออ
หนังยืดฮะ
ช่วงเอวนะบริเวณบริเวณเอว
คือยืดหมดเลยทั้ง
อ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ตัวเนี่ยแหละ
หัวใจนั้น
หัวใจนั้นแตกเป็นจุดเลยจ้ะ ไม่มีความเป็นเส้นหลงเหลืออยู่คือเป็นจุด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 แล้วเราก็แบบรู้สึกทรมานกับมันมาก
เออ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  อ่าฮะ
เราก็เลยเอ้ยอยากเราต้องไปทำทับแล้วล่ะ
ต้องไปแก้อืมอืม
ต้องไปแก้สมัยนั้นแถวเพชรบุรีประตูน้ำเยอะมากเลยเราก็โอเค
อืมอืม
อืม
ไปเราจะไปสัก
อืม
คราวนี้ก็ ทำมันก็ต้องใหญ่ขึ้นใช่ไหม
อืมใช่ฮะ
ใหญ่ขึ้นตอนนั้นอายุมันสิบสี่สิบห้า
สักทับนี่ก็เป็นรูปหัวใจเหมือนเดิม
เป็นหัวใจธรรมดาหัวใจเดิมๆ
เอาหัวใจธรรมดาเลย
อ๋อ
ตาก็คือเหมือนกับพยายามทำให้มันไม่เห็นจุดอ่ะ
อ่ะให้มันเป็นเป็นเรียบเนียนกัน
เชียว อ่า
อ่าเรียบเรียบเนียนก็จะเป็นหัวใจที่ใหญ่ขึ้นนิดนึงแล้วก็เริ่มมีขอบ
ไปเป็นรูปหัวใจอ่าฮะอ่าฮะ อืม
อ่า
อ่า
<laughs> เริ่มมีขอบเริ่มพัฒนาเริ่ม
แล้ว
เริ่มพัฒนามีขอบ
พัฒนา เอออ่าฮะ
เสร็จก็พอสิบห้า
อืม
ค่ะ
เราก็เริ่มแบบเป็นผู้หญิงวัยเติบโตใช่ไหมคราวนี้จากเอ่อสูงมา
อืม
ร้อยหกสิบแปด
มันยืดไปอีก
คราวนี้จากหัวใจตรงๆอ่ะไม่เอียง
เอีย
ถ้าเกิดในส่วนของลบรอยสักเนี่ยค่ะของเราจะใช้เครื่อง PicoWay Laser ค่ะเป็นนวัตกรรมใหม่เลยค่ะล่าสุดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาค่ะก็คือจะมีความละเอียดสูงสุดเลยลบได้เกลี้ยงไม่เป็นแผลเป็นค่ะกลับมาเป็นผิวปกติได้เลยลบได้ทุกสีด้วยค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเอ่อสักแบบเหมือนที่คุณโบสักเล่นๆสักอะไรเงี้ยที่แบบไม่ได้ลงน้ำหนักมือเยอะหรือว่าไม่ได้แบบย้ำเยอะอย่างเงี้ยค่ะครั้งสองครั้งอย่างงี้ก็จางหายไปได้
อืม
อืม
นะคะถ้าเกิดสมมติว่าสีที่จางๆแบบลงเป็นเงาๆลงครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดสีที่ลงเข้มเป็นเป็นลายเส้นที่เขาแบบลงทึบๆลงหลายรอบอันนั้นก็อาจจะต้องหลายครั้งประมาณแปดถึงสิบสองครั้งค่ะส่วนใหญ่
ดีเนาะดีเนาะ
อืม
อืม
สมมติว่าแบบเราเราเพิ่งพี่มีสักมานานแล้วอย่างเงี้ยมันจะยากกว่าหรือว่าง่ายกว่าเด็ก
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดสักมาใหม่ๆเลยแล้วรีบมาลบเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะออกได้ง่ายกว่าค่ะใช่
อ๋อ โอ้โหอย่างนี้ดีเลยนะ
อืม เออ
มสามจบโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์
อ่าอืม
อยู่ต่อไม่ได้แล้วเพราะเกเรมาก มาเซอร์บอกไม่เอาไม่เอาออกไปออกไปเสียเสียชื่อโรงเรียน
เออ อ่า เด็กคนนี้ไม่ไหวเว้ย
ไปไป
เกเรเกราดมากเลย
ก็เลยก็เลยออกพอออกก็จะไปอยู่โรงเรียนเตรียมพัฒน์ใกล้ๆบ้านเข้ามาวันแรกโดนเรียกเข้าห้องปกครองว่าเนี่ย
ครับ อืม
มี ไฝหลังหู
อ่าเดี๋ยวๆขอโชว์นิดนึงครับ
อ่า
อ่านี่มาจากไหนอ่ะ
รอย
อันเนี้ย
<laughs>
ที่สยามสแควร์ที่แบบว่ามาบุญครองเนี่ย
อ่า
จะมีร้านสักเยอะมาก
อืม
แล้วก็จะเป็นแบบอ่ามันมันเป็นแหล่งซ่องสุมประมาณนึงนะแล้วมันแบบว่า
อืมอืมอืม
แก๊งวัยรุ่นก็จะไป
วัยรุ่นชอบไปอยู่กัน
แก๊งวัยรุ่น
เด็กอย่างกัน
ชอบรวมตัวกัน
เอ่อเพราะว่าเราแบบเป็นแบบชอบมีเพื่อนไง
อ่า
อ่า
แล้ววัยรุ่นยุคเก้าสิบมักจะมีคติประจำใจคือเต็มที่กับชีวิต
อ่า
เพราะเราไม่รู้ว่าปีสองพันจะเป็นยังไงตอนนั้นเราไม่รู้เราไม่รู้จริง
จะเป็นยังไงเราใช้ไปก่อน เฮ้ยโลกจะแตกก็วะ
เออเราเราเราไม่รู้เราแบบว่าปัญญาน้อยสติน้อยมาก
เออ เออเออ
เราก็จะไปเนี้ยเที่ยวเที่ยวเล่นเล่นอยู่ในนั้นแล้วคราวนี้ก็เออก็ต้องมีแบบดื่มอะไรบ้างใช่ไหมก็แบบไปสนิทกับพี่ที่เป็นช่างสักแล้วอืม
เอออ่าฮะอืม อ่าฮะ อืม
ไนซ์ทุกคน
อ่า
เขาก็บอกเฮ้ยโบเราต้องมาสักกับพี่สักลายนึงนะเนี่ยสักให้ฟรีเลย
อืมอืม อืม
อืม
โอ้ยไม่เอาอ่ะแบบเจ็บไม่เอาขี้เกียจละ
ณตอนนั้นคือไม่เอา
เจอหลังเข้าไปนั่นน่ะเจ็บแล้วใหญ่
เออ เจ็บแล้วไม่เอาละ
เออ
เออก็แบบ
เจ็บ
เออ
ไม่เอาแล้วเจ็บอ่ะ
อืม
คุยกันไปนานอะตื่นขึ้นมาก็มันลอยเนี่ย เก่าๆเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบเหมือนกับเป็นสะเก็ดเอ๊ะไปโดนอะไรมาคิดไม่ออกเอาไปดูกระจกอ๋อ
เออ เออจำไม่ได้
เกิดแบบว่าเป็นดาวเสาร์ขึ้นมา
เออฮะ
แล้วนึกก็ไฝแต่ว่าพอสักเสร็จแล้วเนี่ยเราไปเข้ามสี่ใช่ไหมเราก็มัดผมไปโรงเรียน
อืม ก็ต้องก้าวไปอืม
เขาไม่ให้เรียนเขาบอกว่าเนี่ยผิดระเบียบ
เพราะ รอยนี้ อืม
อ่า
คิดดูว่าตั้งแต่มสี่มห้ามปลายเนี่ย
อืม
สูญเสียพลาสเตอร์ยาสีเนื้อไปกี่แผ่นแปะทุกวัน
อ๋อต้องแปะ
ต้องแปะ
แปะ
พลาสเตอร์ยาเพื่อปิดแล้วก็ไป
เออแปะรอย
ต้องปิดแล้วก็ไปเรียนทุกวัน
เรียนอืม อืม
เราอยากจะแบบเฮ้ยเราอยากจะแบบมีความสุขอะอธิษฐานกับพระเจ้าก็เอาพระคัมภีร์มาอ่าน
อืม
อ่านหน้าแรกๆเลย มันก็มีเขียนทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยนะมันสองอันก็แบบมีแบบคำว่า
อืม
monster
อืม
อ่านภาษาไทยปุ๊บแปลว่ามังกรเอ้า
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอา เครียดอีก
ใจไม่ดี
เออ
เครียดหนึ่ง
ใจไม่ดีแล้วก็
อืม
เออ
อุ้ยตายแล้วมี monster อยู่ตัวฉันฉันต้องแบบ
ฉันต้องทำอะไรกับมัน ฉันต้องปราบ
ชีวิต
เนี่ย
ชีวิตฉันไม่ดีแน่ๆ
โบทีเคเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยคุณดูดิ
จะไปเชิญบาทหลวงองค์ไหนมาปราบ
โอ้โห
โรงเรียนอยู่เซนโยใช่ไหม
อ่ะฮะ
จำได้ว่าเอ้ยมันมีแบบไม้กางเขนอยู่แถวๆหัวมุมสีลม
ครับ
ไปเลยขับรถไปชื่อว่าไครสต์เชิร์ชไปถ่ายรูปไม้กางเขน
อืม
อ่ะ
มันเป็นกล้องสมัยก่อนจะมีกล้องกล้องแบบ
กล้องฟิล์มกล้องฟิล์มอะ
ไม่ไม่ฟิล์มที่มันมีจอเล็กๆอ่ะ
คอมแพคเหรอ อ่ะกล้อง compact กล้อง
อ่ะ
อ่ะมีจอเล็กๆก็ไปถ่ายมาปุ๊บ
compact เออ อืม
ไปร้านสักเลย
อ่ะ
เอาแบบเนี้ยทับทับทับมังกร
<laughs>
คือไม่รู้ดูหนังพวกเอ็กโซซิสสมัยก่อนแบบ
เออเออเออฮะเออฮะ
ใช่ใช่
มากเกินไปหรือเปล่าแบบต้องเอาไม้กางเขนปักมังกร
เออฮะ เออเอาไม้กางเขนปักไว้ก่อน
มังกร คนที่สักอ่ะถามแล้วด้วยนะ
เออ
แน่ใจเหรอคะ
เออ
พี่จะไม่ทำให้มันแบบศิลปะให้มันไม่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 พี่มีความเชื่อศรัทธา
อาร์ตอะไรอย่างเงี้ย เออฮะ
เอาไม้กางเขนปักมังกร
ไปเถียงเขาด้วยไปเถียงเขาด้วย
มังกรเท่านี้
อืม
กางเขนเท่านี้ ปักเข้าไปนี่ถึงไหล่นี่
นี่แน่ทิ่มเข้าไปเลย
ใหญ่มากจริงๆใหญ่มากจริง
ทุกคนสงสัยกับทำอะไรอ่ะ
อืมอืม
คือแบบ ให้พวกที่บ้านดูทุกคนแบบมึงไม่มีศิลปะเลย
เออ อีหยังวะมาอืม
ชอบมาก
คือคนที่สักส่วนใหญ่เขาจะแบบเอ้ยมันต้องแบบมีความสวยงาม
อ่าฮะ อาร์ต
อันนี้คือเลอะเทอะปักลงไปเลย
เออ มันดูไม่มีความต่อเนื่องของลงของลายไม่มี
ไม่เลยและยังไม่จบ
ยังไม่จบ
พอ
ยังไม่จบ
ผ่านไปเราเริ่มพอมามาเป็นคริสเตียนแล้วเรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นจะไปสักทับอะไรไม่ใช่หรอกมันเป็นความเชื่อมันอะไรผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
ครับผม อืม อืม
อือหือ
ใช่ไหม แล้วเราก็เลยไปหาเพื่อนที่เป็นแบบช่างสัก
เอาอีกแล้ว
อืม
เราก็เลยบอกว่าคราวเนี้ยมันไม่สวยคือมัน
เอาอีกแล้ว อืม
อือหือ
เป็นแบบกางเขนแต่คือไม่ต้องคิดถึงลบเลยนะ
ครับ
ใหญ่แบบเลยเถิดละมากเราต้องเติมต้องไปทำ
อืม
ต่อเติม
ต้องไปทำให้มันเข้ากัน
อืม อืม
โอ้โหทำออกมาเต็มหลังแบบว่าแบบภาพที่ทำออกมาคือเกินครึ่งหลังอะ
ใหญ่จริงใหญ่
โอ้โห
แล้วเราก็ถามว่าอันเนี้ยใช้เวลาเท่าไหร่ในการสักเขาบอกน่าจะประมาณสองวัน
อืม ก็คือต้องมาสองสองรอบ
มาสองวันคือไม่จบอะก็เลยก็เลยคุยกับเขาว่าเออจ่ายแค่ค่าแบบที่เอามาแล้วกันคงไม่ทำ
โอ้โห
พี่อะครอบครัวนะพ่อกับแม่เลี้ยงเป็นเพื่อน
อืม อืม อืม
อืม
คือเหมือนกับเขาอยากจะให้เรารู้ด้วยตัวเองจะผิดจะถูกจะดีจะไม่ดี
อืม อืม
เออแค่อยากให้เรารู้ตัวเองเหมือนกับพ่อแม่พี่ก็คงแสบมาระดับหนึ่งแต่เกิดแต่เกิดไม่ทันไง
อ่ะ เอ
คือ
อืม
อ
เขาก็เล่าหลุดหลุดเล่ามาบ้างว่าแบบมีอะไรบ้างเป็นเด็ก
อ่าฮะ
spoil อ่าอ่าอยากได้อะไรได้
อืม อืม อ่าฮะ
เราก็เลยแบบเป็นปาร์ตี้เป็นบ้านแห่งการปาร์ตี้
อืม safe house ทุกคนก็จะมา
เออ
อ๋อ
รวมตัวกันอะไรอย่างงี้อืม
คือรุ่นรุ่นพี่ที่เที่ยวแบบเพื่อนต้องมาเคยมาบ้านพี่อะรู้จักไม่รู้จักไม่รู้แต่ต้องเคยมา
อืมเอ้ย อืม
แต่ต้องมา
อืมอืมอืม
เออเคยมาทุกคนรู้เบอร์บ้านไม่รู้ทำไม
อืม
โอ้
ตอนนั้นยังตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนักร้องนักร้องนะ
<laughs> อ่าอ่าฮะ
อ๋อ
คือแบบเป็นแบบบ้านที่ปาร์ตี้มาก
อืม
จนพอจะมา เป็นนักร้อง
เออแล้วมันเริ่มต้นยังไงกับการมาเป็นนักร้อง
ต้องบอกว่ายุคนั้นอ่ะมันไม่เหมือนกับสมัยนี้ต้องย้อนกลับไปก่อนว่า
อืม
เก้าสิบ อ่ะมันไม่มีหรอกมานั่งเล่นเกมอยู่ที่บ้านแบบทั้งวัน
อืมอืม
อืม
ทั้งคืนมันคนออกไปหา
มันไม่มี
อืม
ประสบการณ์ข้างนอกพอตอนนั้นอายุสิบเจ็ด
ครับ
อาจจะมาออกเทปนะทำออกเทปนะ
อืมอืม
แม่ก็บอกอุ้ยแย่ละลูกสาวจะไปเต้นกินลำกิน
อืม
อืม
เขาแบบไม่ได้เดี๋ยวถ้าทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ยชื่อเสียงเขาอายอายเพื่อนอาย
แย่
อืม
เพื่อน
อ่ะ
แม่เป็นคนหน้าใหญ่
อ่าได้ใหญ่
แล้วเขาก็เลยบอกว่าโอเคเขาต้องเคลียร์บ้านแล้วเขาจะกลับมาอยู่ที่บ้าน
อืม อ
อืม
โอ้คราวนี้เพื่อนๆทุกคนทรมานมากเพราะว่าแม่บนกลับบ้านกลับบ้านอ่ะคือ
ืม แล้วตอนนั้นเนี่ยพอแม่เข้ามามันเริ่มทำให้เราเข้าที่เข้าทางไหมครับพี่โบก่อนที่จะเป็นนักร้อง
ก็ทะเลาะกับแม่สิไม่ได้ ก็คือแบบ
ไม่ยอม
<laughs> ไม่ยอมเหรอ
จาก มันคือมันอึดอัดคือเรา
เออ
อ่าอ่าฮะ
รู้สึกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่เราไม่ได้อยู่ในกรอบมาตั้งนานแล้วทำไมอยู่ดีๆอยู่ดีๆต้องอย่างนั้นห้ามอย่างนั้นอย่างนี้ต้องแบบตีสองต้องถึงบ้าน
อ่า โดนมาตีกรอบอืมอืม อืมก่อนจะเป็นทีเคก่อนออกเทปมันมันมันไปมีแววอะไรพี่โบอะไรที่เขาแบบเฮ้ย
เออ
อ๋อทำไมเขาถึงมาก็คงเป็นความสนุกเนี่ยแหละเพราะว่า
เออ อ่าฮะ
อ่า
พี่เป็นคนที่ไปที่ไหนแล้วแบบเฮฮา
สร้างเสียงหัวเราะอย่างเงี้ยเหรอ
คือแบบว่าไปเหมือนไปสร้างปาร์ตี้
อ่า
อืม
ให้กับสมมติบ้านไหนเงียบๆอย่างเงี้ยเอาไว้
<laughs> สนุกสนานหมด
entertain
คือสามารถแบบหาเรื่องอะไรเข้ามาได้
เออ
เออสนุกสนานได้ตลอด
เสมออ่ะจะเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีไม่รู้นะแต่สนุกสนานสมัยก่อนก็เลยคือคนก็จะชอบแบบไปไหนก็ชวนไปชวนไปอย่างเงี้ย
เออไม่รู้ว่า เออ ฮะ อืม อื
ก็เลยก็เลยรู้จักคนเยอะแล้วเพื่อนที่สนิทคนเนี่ยก็คืออยู่ใกล้ๆบ้านคือส่วนใหญ่เพื่อนใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละดึงมา
ม อืม ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็เป็นหลานของพี่สมเกียรติ
อืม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 
พี่สมเกียรติอริยชัยพนิชเขาก็เลยก็เลยรู้จักกันมา
อ๋อ
อืม
ตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
แล้วก็พอเราโตขึ้นเขาคงเห็นแววว่าไอ้สองคนนี้เต้นมันคือเราไม่ใช่เด็ก
อืม
train เพื่อเป็นศิลปิน
อ่า
อ่าฮะ
คือเราเราชอบเที่ยวแล้วเราบอกกับจอยเนี่ยสนิทกันมากสนิทกันแบบไปไหนมาไหน
อืม
เอาเป็นเพื่อนกันมาก่อน
อืม
เพื่อนอนุบาลแล้ว
เอออ๋อเห
อ๋อเหรอ
คืออยู่
รอ
อันนี้ไม่เคยรู้
โห
เพื่อนอนุบาลแล้วก็ก็
อนุบาลเลยเหรอ
อ๋อ
อยู่โรงเรียนเดียวกันมาแล้วก็เลยมาสนิทกันตอนที่เริ่มแบบไปเที่ยวกลางคืน
อืมอืมอืม
เพราะว่าในรุ่นเนี่ยไม่มีใครไม่มี
อ๋อ
อืม
ใครเริ่มเร็วก็คือมีแค่สองคนนี้ที่แบบ
อืมตรงนี้นี่เราเนี่ยแหละเริ่มเร็ว
ไม่ไหวเลยอ่ะก็เลยไปเที่ยวเล่นกันแล้วก็ชอบไปทอรัสสมัยก่อนเนี้ยไปแบบไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
อืมอืม อืม อืม
ไม่ได้แบบเล่นยาใดๆ
เออไปเต้นอย่างเดียว
โอ้โหแต่แบบเต้นหกชั่วโมงติดกัน
เออ
<laughs> ไปเหมือนกับไปตอกบัตรอะไปทุกวันจันทร์ถึงจันทร์
อืม
อ่า
พี่เขาให้เข้าฟรีอะว่างั้นไอ้สองคนนี้แบบตัวดึงคน
อ่าฮะ เออเออเอออ๋อถ้าสมมติไปที่นี่ไม่ผิดหวัง happy มีความสุขเราก็เลยมาออกเทป
มีความสุข
ใช่ก็เลยโดน <laughs> พี่สมเกียรติก็เลยแบบอ่ะไม่ต้องทำอะไรเอาแบบเนี้ยเราก็บอกว่าเฮ้ยแต่เราไม่ร้องเพลงไม่ได้นะ เดี๋ยวจะให้ไปเจอพี่บอยโกศิยพงศ์คิดว่าเออพี่บอยเขาจะต้องแบบสอนร้องเพลงโดเรมีฟาซอนหรือว่าเดเดเดอะไรอ่ะพี่บอยมาพร้อมกับกีตาร์หนึ่งตัว
อ่าฮะเออ ไล่สเกลนู่นนี่นั่นเออ อืม
ร้องร้องเพลงอะไรเป็นบ้าง
เออ
อ่ะร้องไม่เป็นเลยพี่ลมลมหายใจพี่ร้องเป็นไหมเออไม่แน่ใจพี่เขาก็ปริ้นเป็นกระดาษเนื้อมาให้เขาก็เล่น
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
อ่ะร้องไปจะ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 ให้จะจำเช่นไรร้องยังร้องไม่ทันจบสองประโยคพี่บอยอ่ะผ่าน
<laughs>
ฮะ
แล้วก็เดิน
จริงเหรอ อย่างวะ
แล้วก็เดินถือกีตาร์ออกไปเลยจ้า
อ่าฮะ
แล้วแล้วก็เอาสัญญามาให้เซ็น
เซ็นตอนนั้นเลยวันนั้น
ฮะ
เราก็งงเราก็บอก
เลย
หันไปคุยจอยง่ายอย่างนี้เลยวะ แล้วจอยก็บอกว่ากูก็ไม่รู้ว่ะเอาไงเอาสัญญามาเซ็นแล้วก็
อืม อืม
นั่งคิดเฮ้ยเซ็นสัญญานะเว้ยเรื่องสำคัญในชีวิตเลยนะ
อืม
เนี่ยคุยกันอยู่ประมาณห้าวิแล้วก็หันไปเซ็น
เราเราไม่โทรปรึกษาแม่ปรึกไม่มีเลยเหรอ
ด้วยความที่เขาเป็นคนง่าย
เรามีบัตรประชาชนแล้วไงน้องมีบัตรประชาชนหรือยังมีแล้ว
อ๋อ อ๋อตัดสินใจเองได้แล้ว
ก็ ตัดสินใจเองได้แล้ว
เออ เออ
อ๋อ
แต่ตอนนั้นยังไม่มีสมุดบัญชีเลยนะ
อ่ะ
อืม
ยังใช้บัตรเครดิตเถอะแม่นะ
อืม
พี่ที่เบเกอรี่เนี่ยแหละเขาก็พาไปทำสมุดบัญชี
อืม อ๋อ
เออที่สยาม
เออ
คือพี่อะถูกแบบว่าลงหน้าหนึ่งแล้วก็เขียนว่าทำลายวัฒนธรรมไทย
อืมใช่เออเออแต่ใช่ภูเขาดังมากตอนนั้นอ่ะ
เออใช่ใช่
คือตอนนั้นก็มาย้อนคิดจนถึงทุกวันนี้นะทุกวันนี้เด็กๆก็ถูกว่าว่าทำลายวัฒนธรรมเหมือนกันแหละเพราะ
อืม
เออ
ฉะนั้นมันมีทุกยุค
อืม
ใช่
เออไม่มันไม่ได้ซีเรียสแต่ตอนนั้นพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะเขาบอกว่า
อืมอืมอ๋อ เราก็ไม่ได้คิดอะไร
คือมันจะมีคำหนึ่งที่
อืม
พี อาร์ ส่ง
อืม
โบจอยน้อยใจจะเลิกทำเพลงนี่แบบนี่พี่พูดอย่างนั้นเหรอ
อืม
<laughs> คือมันคงเป็นแบบวิธีการปล่อยข่าวของ
อ่
อ่า
เขาอะ มาชุดสองดังกว่าเดิมพาเชนหน้า
า อืมเออจริง
เออใช่
มันมันมันก็เป็นแบบวงการบันเทิงอะพี่มี่บอก
แล้ว แล้วที่บ้านเขา ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เขามีความรู้สึกแบบเขาแบบรับไม่ได้ไหมพี่แบบข่าวมาแบบนี้หรือพ่ออ่ะแต่ผมขอเดานะพ่อแม่ปล่อยขนาดเนี้ยเขาน่าจะสบายสบายใช่ไหม
แต่มันสบายสบายอยู่แล้ว
เขาไม่ยุ่งหรอกเขาไม่ได้อ่านด้วยมั้ง
เออ
ทำให้เห็นฟังเพลงด้วยนะ
เขาคงไม่ไม่มีอะไรพอตอนโตๆขึ้นเพื่อนเขาก็ชวนไปร้องเพลงกันเขาไม่รู้หรอกนะว่าเราร้องเพลงไม่เก่ง
อืม อือหือ อืม
พี่รู้สึกว่าพี่สวย
แบบ จริงเหรอ
จริงแต่ก่อนเนี้ยตอนเด็กๆเนี่ยพี่จะรู้สึกพี่ขี้เหร่เพราะว่าแบบโหแบบแต่ก่อนยังไม่ดัดฟัน
คือแบบว่าสวยมากเนี่ยเหรอ อ่าฮะ อืม
ก็ฟันก็จะเป็นแบบมีเขี้ยวตรงนี้แล้วก็ฟันใหญ่
เก๋ๆนิด
อ่า
ฟันแบบเหยินออกมาข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออไปจัดฟันพี่จัดฟันมาแล้วห้ารอบจัดให้มันเข้าที่
ๆอืมอืม อืม อ่ะให้มันเป็น
อ่า
แต่ทุกวันเนี้ยเป็นแบบสวยงามมีกอฟันมีทำอะไรให้มันแบบ
ให้มันเป็นฟัน อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าพี่รู้สึกว่าเออพี่อยากสวยสมัยเด็กๆรู้สึกขี้เหร่
อืม อืม
เออ
เออแต่ก็แต่ก็แบบเป็นเป็นดักแบบเป็นเป็นเด่นมาตลอดนะแบบเชียร์ลีดเดอร์ดรัมเมเยอร์เป็นอะไรเงี้ย
อืม
อ่าใน
อืม
เออ
กิจกรรม
แต่
อืม
อยู่
รู้สึกว่าตัวเองไม่สวย
อืม
เออแต่พอมาเป็นนักร้องปุ๊บอู้รู้สึกตัวเองสวยขึ้นมาทันที
อืม รู้สึกแบบ พอออกงานต่
อ่า ฮะ
เอ
างๆอะไร
อ
เออ
อย่างนี้มีแบบ
เออ
อืม
เอฟ ซี มากรีดกราด
น่าจะเป็นผู้ชายมาจีบมากกว่าที่รู้สึกว่าตัว
เออใช่ไหม
เออมีผู้ชายมาจีบใช่
เองสวยเออ
เออ
ไหม
เออแบบงง
แล้วเรื่องผู้ชายเป็นไงตอนนั้นอ่ะหัวกระไดไม่แห้งเลย
โอ้เจ้าชู้ดับเลยเจ้าชู้มาก
เจ้าชู้ไหม
อืม
เจ้าชู้มาก
ต้องมีแหละ
คือบางทีเรารู้สึกว่าเราไม่เราไม่ได้แบบคบกับใครจริงจังเพราะเรารู้สึกว่าเรายังเด็กอยู่
อ่า
อืม
อืม
แล้วเราก็ไม่คือไม่อยากแต่งงานอย่างนี้ดีกว่า
อืม
อืม
เป้าหมายในชีวิตเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะอยู่กับคนที่ คุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันแค่นั้นแต่ว่าตอนนั้นก็จะมีคนมาจีบอ่ะสมมุติว่า
อืม
หนึ่งไม่พอมือเนี่ยไม่พอ
อืม
โอ้โห
คนมาจีบใช่ไหมเราก็ปฏิเสธคนไม่เป็น
อืม
อ๋อฮะ
เราก็จะแบบอ่ะคนนี้มาคุยอ่ะไปกินข้าวอ่ะกินก็ได้อ่ะ
อืม
คนนี้โทรมาอ่ะคุยคุยกินข้าวก็ได้ แต่ก็คือไม่ไม่ลึกซึ้งนะก็แบบเออ
อืม ผิวเผินคุยได้กินได้กิน
ผิว คุยได้
อ่ะ
ข้าวด้วยกันได้เป็นเพื่อนกันได้อืม
เออไปได้ไปได้ จนมันแบบ มันเยอะมากปวดหัว
อืม
วันแบบหกเจ็ดคนที่แบบคุยพร้อมๆกันอะ
โอ้โหพร้อมๆกัน
ปวดหัวมากรู้สึกแบบ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง manage ยังไงเหรอ
ไม่แต่เราเราไม่ได้เป็นคนคุยนาน
อืม
อ่ะ
เราไม่ใช่คนแบบอืมอามิงอัน
ไอตอนนั้นมันใช้โทรศัพท์มือถือแล้วใช่ไหม
มีแล้วมีแล้ว
มีแล้วอ่าเป็นสามสามหนึ่งศูนย์
ไม่แต่ตอนรุ่นที่ทำงานพอทำงานแล้วมันก็เป็นโนเกียแบบแปดแปดห้า
อืม
อ๋อ
ศูนย์อะไรอย่างนี้แล้วต้องแบบรุ่นแพงๆไอ้เป็นนักไอ้เป็นนักร้องเราต้องใช้รุ่นแพงๆไร้สาระเนาะ
อ่ะ เออ ก็เจ๋งก็เจ๋ง
อืม
มีหลายเครื่องด้วยเพราะเอาไว้เบอร์นี้ให้คนนี้เบอร์นี้ให้คนนี้
อ๋อ โอ้โห
อื
อืมแต่ก็สลับแล้วก็
ม สวย
สวย
<laughs> สวยอืม
คือก็คุยได้คุยได้แต่ว่าวันหนึ่งเรารู้สึกเราอึดอัดแล้วงั้นรู้สึกว่า
อ๋อ
ครับ
เราไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง
อืม
น่ะ
เอาง่ายๆไม่มีเวลาไปหาหนุ่มของตัวเองเหมือน
อ๋อ
เออ
กับเขามาจีบเราเราพอมานั่งคิดแล้วเออเราเข้าใจละเราไม่ชอบให้คนมาจีบ
อ่าอ่า อืม
เราชอบไปชอบเขา
เราชอบไปจีบเขา
เออชอบไปจีบเขามากกว่า
เออพอแต่คนมาจีบเยอะเราไม่มีเวลาไปจีบใครเข้าใจไหม
อ่า
อืม
เราก็เลยอาโทรมาอ๋อกินข้าวอ๋อได้ได้ได้เจอกันเออสีฟ้าได้ค่ะได้ค่ะโอเคกินข้าวอ๋อได้ไปเจอกันสีฟ้าแล้วกันนะวันนี้
อืม อืม
นั่นแหละนะไปเจอกันโอ้ยเกลียดโบกันชี้หน้าด่าแบบ
ทุก
โอ้
คือเรานัดนัดทุกคนมาเจอที่ร้านสีฟ้าที่สยามเนี่ย
โห
ใช่
สาขาสยามด้วยเหรอ
ชั้นสอง
โอ้โห
<laughs> ร้านสีฟ้านี่ไม่พี่โบเข้านะ
คือทุกวันนี้แบบมองบางคนมองหน้ากันไม่ติดแล้วเกลียดโบนะโบขอโทษโบไม่ได้ตั้งใจโบแค่คิดน้อยคือเราแค่รู้สึกว่าเขาน่าจะรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกัน
อืม อืมอืมอืม อ่า อืมอืม
เออ
เออเขาน่าจะรู้สึกว่าก็ก็เราชวนเรากินข้าวไงเรามีเพื่อนอีกคนนึง
อืม
<laughs> เราก็เลยเขาก็
เอ้ยก็พาเพื่อนมากินด้วย
เขาก็ชวนเราเหมือนกันก็เลยมาด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าลึกๆไม่ได้อยากจะทำร้ายจิตใจใครเลยนะ
เออ อืมอืมอืม
แต่เหมือนกับพอเขามาเจอกันเฮ้ยมันเสียหน้า
อื
อ่ะต้องยอมรับอัน
เออ
ม
เนี้ย
ใช
อืม
อันเนี้ยอัน่นี้ที่เราคิดไม่ถึงจริงๆมันมันเสียหน้าแล้วพอมันโตขึ้นมาทุกคนมีหน้ามีตาในสังคม
ด้วยความเป็นเด็กอืมอืม อืม ครับ
คือมันไม่ดีอ่ะ
อ่า
อืมอืม
เออใครใครที่คิดว่าจะทำแบบนี้ก็อย่าทำ
อ่าอ่าฟังไว้นะเด็กๆอ่า
เออแต่ว่าจิตใจตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
ถูก
อืม
คิดน้อย
คิดน้อยมาก
<laughs>
น้อยสุดๆ พี่อายุเยอะแล้วอะแล้วการที่ให้ไปแบบไปเที่ยวผับทุกๆวันร้องเพลงที่ผับอย่างเงี้ยพี่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ทางของพี่แล้วแต่
ครับ อืม อืม อืม
อืม
ว่าการที่เราตั้งค่าตัวไว้มันเหมือนเผื่อว่ามีคอนเสิร์ตใหญ่คือส่วนใหญ่จะขึ้นคอนเสิร์ต
อือหือ
น่าอ่าอืม
ที่เป็นเวที มันก็เป็น rate ของคอนเสิร์ตใหญ่นั่นแหละถามว่าข้อมันค่าตัวเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมันเป็น rate คอนเสิร์ตใหญ่มากกว่า
อืม อืม อืมอืม
แล้วถ้ามีธีมที่แบบเฮ้ยเขาจัดงานยุคเก้าสิบน่ะ
อืม
อ่ะอย่างเงี้ยค่อยไป
อ่าก็
อืม
เออ
เลือกเลือกงานที่แบบเหมาะกับเราด้วย
ใช่
อืม
ส่วนหนึ่ง
เพราะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเราไม่ได้อยากไปแบบโชว์แล้วก็สนุกเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากไปเจอคนที่เกิดในยุคเดียวกับ
อืม อ่า
ใช
เราที่สนุกกับเว่ลานั้นกับเราคือมันมันช่วยมันช่วยให้
ฮะ อืม
อืม
แรงเราอยากมีแบบดำเนินชีวิตอยู่ต่อไปอ่ะเฮ้ยมันขนาดนั้นจริงๆนะรู้สึก
อืมอืมอืมอ่าฮะอ่าฮะ
อืม
ว่าการที่ได้เจอแฟนคลับที่เขาแบบรักในเพลงของเราแล้วก็ยังคงติดตามเราอ่ะเฮ้ยมันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆอ่ะโบคิดว่าในยุคนั้นอ่ะมันมีอะไรที่มันมันทัชจิตใจเราเยอะมากๆ
อืม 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 มันเพราะอะไรพี่โบคิดว่าอะไรมันเป็นเสน่ห์ของยุคเก้าสิบหรืออะไรที่มันแตกต่างกับยุคตอนนี้
บอกว่ามันมันมันเป็นยุคก่อนเปลี่ยนถ่ายจากแบบเอ่อแบบอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลใช่
อนาล็อกเป็นดิจิตอล
เนาะ
แล้วอนาล็อกมันได้จับมันได้
อืม
feeling ตรงนั้นอะมันมันมันไม่ใช่แบบคอมพิวเตอร์ที่ทุกอย่างจัดการให้หมดแล้วมันก็เลยมันก็เลยมีความผูกพันพี่ว่าพี่ว่ามันเป็นทางจิตวิญญาณแบบหนึ่งอะ
อืม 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 อืม
ในการที่เราสมมติพี่อัดเพลงเนี่ยพี่ต้องร้องไป
อืม
หลายๆครั้งโดยที่แบบโอ้โหโอเค ที เค มันก็ต้องจูนด้วยถูกแล้วนะแต่ว่าการที่แบบเราเราต้องไปทำ ให้มันเป็น masterpiece ให้มันอยู่ใน แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะโร
อืม
แบบ
อืม
เส้น
อืม
ก่อนที่จะมาเป็นแผ่นซีดีอะไรพวกเนี้ยมันมันมันรู้สึกแบบเหมือนมีจิตวิญญาณเราอยู่ในนั้นอะเออ
อืม อืม
เออมันอะ
แต่พี่ก็คิดว่าพี่ไม่ใช่นักร้องนะ
นัก entertain แหละ
จริงๆมันคือจับพลัดจับผลูขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าอืมมันเป็นมันเป็น
อืม
destiny <laughs> มันมันมันเดินมาอย่างเงี้ยเออ
ครับผม
แต่ว่าแบบยุคยุคนั้นยุคโดโจคือนักร้องคือเน้นแบบเสียงใสร้องแบบน่ารักแล้วก็ดนตรีมันสนุก
อืม อ่าฮะ
มันเป็น
มันเป็นสนุกอ่ะ
มันเป็นมันเป็นคอนเซปต์ของค่ายโดโจที่
อืม
อ๋อ
แบบแบบ Girls from next door
อืมเพื่อให้ทุกคน happy มีความสุขสนุกสนาน
เพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าใครก็ได้
อ่า
เออแบบทุกคนสามารถมีความสุขได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จริง
ใจอยากจะทำเพลง ที เค อีกสักเพลงหนึ่ง
อุ้ย
อืม
คือแต่ว่าแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาแบบที่มันแบบเหมาะเหมาะอ่ะก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะนะแต่ว่า
อืม
คือรู้สึกว่ามันจะจบได้อย่างสวยงามความเป็น
อื
ที เคเนี่ย
มอืมอืม
<laughs> แต่ว่ามัน
เออเป็นตำนานอย่างนี้
อืมเออ
อะไรอย่างเงี้ยอะไร
หรอ
เออ
อย่างเงี้ยแต่แต่ยังยังคิดภาพไม่ออกจริงๆมีคนอยากจะทำให้เยอะมากเลยตอนที่จอยออกมาแรกๆทุก
อืม
อ่า
คนคนนั้นคนนี้เรียกไปหมดแหละ
อืม
แต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่ timing ก็ก็
อืม
ก็ถ้าใครที่แบบเกิดยุคเราก็รอแล้วกันนะ
อ่ะสุดท้ายแล้วครับเวลาเราใกล้หมดแล้วอยากจะให้พี่โบฝากอะไรถึง
ใช่
เด็กรุ่นใหม่หรือว่าจะเป็นเด็กยุคเราหรือจะเป็นคนยุคเราก็ตามเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเรื่องเกี่ยวกับเอ่อสิ่งดีๆที่พี่โบทำมา
ค่ะ
<laughs> เห็นโครงการดีๆหรือว่าอยากจะฝากอะไรถึงเด็กที่กำลังเติบโตอยากจะเป็นนักร้องแบบพี่โบบ้างดีกว่า
เออ
เออ
ทุกๆอย่างทุกๆด้านเลย
ไหนๆวันนี้เราพูดเรื่องสักนะขอฝากเรื่องสักได้ไหม
ได้ได้ ได้เลยสิครับ
คือ ต้องบอกเลยว่าถ้า น้องๆนะคะคิดว่าอยากจะมีรอยสัก
อืม
เป็นของตัวเองคิดดีๆคิดเยอะๆแล้วก็อย่าตามเพื่อนอย่าตามแฟนนะคะคิดไปเลยว่าเราอะไรที่สำคัญสำหรับเราคืออย่าไปแบบว่าเอ้ยตอนนี้เราชอบชอบคิตตี้ชอบพิโรเราอยากจะไปสักงั้นอะเตรียมตัวทับได้เลย
อืม อืม
<laughs> มาเลย
<laughs>
TATTOF ได้เลย
เออ เออพอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณจะไม่ชอบคิตตี้แล้ว
อ่ะ ใช่คือเอาอะไรที่มันมีความหมายแต่ว่าถ้าถามโบนะโตให้ได้ระดับหนึ่ง
อืม
ให้เราคิดอะไรตกตะกอนในชีวิตของเราได้เรื่องแฟนก็ด้วย
อืม
เออ
ถ้าย้อนกลับไปบอกตัวเองได้อยากจะบอกว่าถ้ายังไม่จบมหาวิทยาลัยอย่าเพิ่งมีแฟน <laughs> คือโบโบคิดว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องฟังผู้ใหญ่อะอย่างโบเป็นคนที่ไม่ฟังเลย
อืม
แล้วก็เลยก็เลยรู้สึกเออบางทีอยากย้อนกลับไปกลับไปแก้หลายๆอย่างแต่ว่ามันมีบางอย่างที่
อืม
บางเรื่องที่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราผ่านมาได้แต่อันตรายชะมัดเลยอ่ะ
อืม
คืออะไรในเรื่องหนึ่งไปเที่ยวกลางคืนมันก็ต้องมีอยู่แล้วเรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรเงี้ยอันตรายมากๆเลยไม่ใช่ว่าแบบทุกคนจะผ่านตรงนั้นมาได้คือโบเนี่ยถือว่าแบบไม่ล้มหมอนนอนเสื่อไม่เป็นแบบสติไม่ดีเอ๊ะหรือสติไม่ดีอยู่แล้ว
อ่า ใช่
ก็อาจจะอองๆมากตอนนี้อาจจะเกิน
ปกติ
คือถ้ามันแบบว่ายังยังแบบพูดจารู้เรื่องอย่างนี้ได้แล้วก็แบบ
เกินอยู่ขาดขาด
อืม
ว่าผ่านมาได้เนี่ยมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นอย่างนั้นอันตรายนะคะในในที่ที่เราคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะ มั่นใจในตัวเองเราโตแล้วบางทีไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นนะเรียนรู้จากสิ่งที่คนอื่นเขาเจอมาก็ได้เออไม่ต้องไม่ต้องไปเจอประสบการณ์เองทุกอย่าง
อืม อืมอืม อืมอืม
แล้วฝากไว้ตรงนี้